ดื่มจับเลี้ยงแก้กระหาย มีประโยชน์ต่อร่างกาย แก้ไอแก้เจ็บคอ ปรับสมดุลในร่างกาย ขั้นตอนง่ายๆ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ วันนี้เจ๊ปานได้ถุงจับเลี้ยงอันนี้นะคะ พี่สาวของสามีให้มา เจ๊ปานก็จะเอามาต้มน้ำจับเลี้ยง ความหมายตรงตัวเลยนะคะ จับเลี้ยงก็คือสิบ จับก็คือสิบนะคะ เลี้ยงก็คือของเย็น ของเย็นสิบอย่าง เรามาดูข้างในกันก่อนนะคะ แกะออกดูเลยค่ะว่า สิบอย่างมีอะไรบ้าง โอ้โห เยอะมากเลย มีทั้งสมุนไพรไทยแล้วก็จีนนะคะ เป็นเครื่องดื่มที่ดีต่อร่างกายมากๆ เดี๋ยวเจ๊ปานจะแกะออกมาก่อนนะคะ เจ๊ปานแกะออกมาแล้วนะคะ อาจจะบอกไม่ได้ทั้งหมดแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือดอกงิ้วนั่นเอง แล้วก็มีเพกา มันจะมีหญ้าคา มีใบบัว รากบัว เก๊กฮวย โลเก้ง เทงฮวยหึ่ง โอ้โห สรุปแล้วมีประมาณ สิบ อย่างนะคะ บอกไม่ได้ทุกอย่าง แต่ว่าสรรพคุณของเขาเนี่ย บรรเทาอาการแก้ร้อนใน มีหรืออาการที่มีทางเดินอาหาร มีแผลในปาก ปากลิ้นเปื่อย มีฝ้า ขมคอ เจ็บคอ เสียงแหบ คอแห้ง มีอาการไอ ก็คือหลักๆก็คือแก้ร้อนในนั่นเองนะคะ สรรพคุณเขาดีมากๆเลย เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ เราจะนำทั้งหมดมาล้างน้ำสักหนึ่งรอบนะคะ เพื่อเป็นการทำให้สะอาด ไม่ว่าจะเป็นฝุ่นผง หรือว่าสิ่งสกปรกต่างๆ อย่างน้อยๆก็ล้างน้ำสักหน่อยนะคะ ล้างเสร็จแล้วก็เอามาผึ่งให้สะเด็ดน้ำแบบนี้นะคะ จากนั้นเจ๊ปานจะเตรียมน้ำสามลิตรนะคะ นำมาต้มลงไปแบบนี้เลยค่ะ แล้วเราก็จะเอาจับเลี้ยงทั้งหมดใส่ลงไปต้มเลย น้ำเดือดแล้วเราก็ต้มลงไปเลยนะคะ ขั้นตอนต้มแสนง่ายค่ะ เราก็เอาสมุนไพรทั้งหมดให้จมลงไปในน้ำแบบนี้นะคะ แล้วก็ปิดฝาเพื่อให้เขาร้อนระอุทั่ว เครื่องสมุนไพรจะได้อยู่ในน้ำแล้วก็เข้าถึงในทุกจุดของน้ำด้วยนะคะ ต้มมานานพอสมควรแล้วนะคะ ประมาณ สิบห้า นาที ตอนนี้จับเลี้ยงของเราก็เดือดแล้ว ตัวน้ำก็ สีออกมาแล้วนะคะ เราก็จะปรุงรสง่ายๆด้วยน้ำตาล เพื่อนๆจะใช้น้ำตาลทรายแดง หรือว่าจะเป็นน้ำตาลกรวด หรือว่าจะเป็นน้ำตาลทรายแบบนี้ก็ได้ เจ๊ปานหาน้ำตาลทรายแดงไม่ได้ก็เลยใช้ใช้น้ำตาลขัดสีแบบนี้นะคะ ความหวานตามชอบเลยค่ะ ละลายน้ำตาลให้เข้ากันนะคะ เท่านี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ เราก็จะพักไว้ให้เย็น หรือว่าเพื่อนๆจะทานแบบร้อนก็ได้ค่ะ แบบนี้เลย สดร้อนๆ อร่อยมากๆ ถ้าเย็นแล้วก็บรรจุใส่ขวดแช่ตู้เย็นนะคะ เอากากของเครื่องจับเลี้ยงออกมาหมดแล้วนะคะ เราก็จะใช้กระชอนนะคะ เอาผงต่างๆที่อยู่ในน้ำจับเลี้ยงเนี่ยออกมาให้สะอาด น้ำจะได้อร่อย แล้วก็นำมากรองใส่ขวดนะคะ เดี๋ยวเอาไว้แช่ตู้เย็น กินเย็นๆอร่อยมาก ราดน้ำแข็งเย็นๆเลยค่ะ โอ้โห สดชื่น น่าทานมากๆเลย ไว้เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ จับเลี้ยงมีสรรพคุณที่รักษาอาการร้อนใน แก้เจ็บคอคอแห้ง แล้วก็ปรับสมดุลในร่างกายด้วยค่ะ ขั้นตอนแสนง่ายในการชง ทำขายก็ได้เลยนะคะ เจ๊ปานขอตัวไปทานจับเลี้ยงก่อน ฝากเพื่อนๆติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ